ออกมาแล้ว วางนะครับ มีสองชิ้นเหรอพี่
ใช่ อันนี้ครับตัวนี้
อีกชิ้นไม่ต้องเก็บตังค์ใช่ไหม
อันนี้ห้าสิบแปด
อันนี้ก็เก็บตังค์เหมือนกัน
ใช่พี่ อันนี้เจ็ดพันกว่า
แล้วเดี๋ยวเอาสแกนอันนี้ก่อน อีกอันนึงอะไรอะพี่
อันนี้ห้าสิบแปด
ภูริวัฒน์ อุปกรณ์เพื่อต่อสายตกปลาทองอ๋อโอเค
โอเคอันนี้เป็น Shopee นะพี่น้อง
Shopee Pay ครับ เบาแปลกๆ เรามาลุ้นกันฮะ แต่เราซื้อผ่าน Shopee ก็คงไม่น่าจะมีปัญหามั้งวะ โอเค ข้างในมีลักษณะเป็นกล่องอยู่นะฮะ สภาพกล่องก็ค่อนข้าง จะเกือบเกือบสมบูรณ์ โอเค หน้ากล่องเขียนว่า daiwa Alpha เอส วี ที ดับเบิลยู อันนี้ต้องขอบคุณเมียนะครับ เมียเป็นผู้สนับสนุนหลักเนาะ อันนี้เป็นรอกชิ้นที่แพงที่สุดที่เคยซื้อเลยในชีวิต เป็นตัวที่สองต่อจาก Shimano Cardiff สองร้อย เอ แต่เมียกำมีดอยู่นะตอนนี้ พูดอะไรต้องพูดให้มันเข้าหูหน่อย ไปเอาคัตเตอร์ก่อน ตอนนี้ลูกก็หลับอยู่ เป็นอันดีมาก อันนี้เดี๋ยวจะแกะดูว่าดูดูของในนี้คร่าวๆก่อนเนาะ ถ้ามันถูกต้องโอเค เดี๋ยวค่อยมาประกอบร่างที่หลังแล้วกัน รู้นะ ว่าจะได้ยื่นข้อโต้แย้งกับ Shopee ไหม ซื้อของ Shopee นี่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เนาะ เพราะเงินมันก็ยังอยู่ที่ Shopee อยู่นะ เฮ้ย กล่องมันเล็กจังวะ Alpha เอส วี ที ดับเบิลยู แปดร้อย เอช โอ้หน้าร้านขาย เจ็ดพันเก้าร้อย ก่อน อันนี้ได้คอยคืนอีก สองพัน คอย ก็เท่ากับว่าตัวนี้อยู่ในราคาประมาณ เท่าไหร่อ่ะ แล้วก็ลดไปอีก ห้าร้อย หกพันห้าร้อย ประมาณ หกพันห้าร้อย เหรอ แล้วก็คืนอีก สองพัน ก็เหลือ ห้าพัน สี่พัน โอ้ สี่พัน ห้าพัน นั่นเนี่ยเนี่ย เออ อ่า daiwa ไซโกไทยแลนด์นะฮะ ประเทศผู้ผลิตประเทศไทย โอเค เพราะว่ามันมีฐานผลิตอยู่ที่ไทยเนาะ แต่มาตรฐานก็ของญี่ปุ่น โอเค ดูจากสภาพ เฮ้ย ตื่นเต้นจริงเว้ย มันเล็กจังวะ ก็อยู่ในถุงนะ โอ้มีบัตรรับประกันบัตรแข็งด้วย มีให้เขียนวันที่ซื้อ มีอะไรด้วยเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดที่หลังเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ขอดูตัวรอกก่อน ว่ามีเรื่องมีรอยไหม ตะมุตะมิมากเลยอ่ะ อือหือ ขอดูก่อนว่ามีร่องมีรอยไหม ผ่านการใช้งานมาหรือยัง แล้วจะดูยังไงว่าแท้หรือปลอม วัสดุก็เหมือนจะเป็น อลลอย ฟรีสปูลก็ค่อนข้างแข็ง ระหว่างเรา unbox อยู่เราก็จะมี sound effect ประกอบนะ เป็นเสียงหั่นผักของแม่บ้านเอง ไม่เคยมีอะรอกหยดน้ำอะมีแต่รอกชิมาโน่อะณตอนนี้ก็ ยังแลดูปกติอยู่มั้ง นี่คืออัลฟาจริงๆใช่ไหม สวัสดีพี่น้อง ที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็จะเอาคัน จะว่าเอาคันมาเจิมก็ไม่ได้นะคันเจิมไปละ เอารอกใหม่แล้วกัน รอกใหม่ของผมนะครับวันนี้ ใหม่ของผมอาจจะเก่าของทุกคน daiwa Alpha นะครับ รอบเจ็ด ใส่สาย สายก็ใหม่ รอกก็ใหม่ แต่คัน คันเจิมไปละ คันยังไม่ถึงเดือนเหมือนกัน จะมาลองตีดูเนาะ วันนี้เอามาแต่ชุดเดินหนอนล้วนๆเลย ไม่มีสายนงสายหน้า จะเอามาลองหวดดูว่าเป็นยังไง รอกหยดน้ำตัวแรก เพราะปกติใช้แต่ทรงเบสนะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันเนาะ มา test มา test วันนี้ เหมือนน้ำลงเลย เดี๋ยวลองตีที่ตื้นๆให้ดูก่อน หน่วง หน่วงไม่เคยใช้ด้วย โอเค คอนสปูลก็ค่อนข้างแน่น เบรก ลื่นดีจัง โอเค ประมาณนี้ โอ้ หมุนไม่รู้สึกเลย <laughs> เหมือนไม่ได้หมุนเหยื่อเลยอะ ใช้ยังไงวะเนี่ย เขาบอกว่าปรับคอนสปูลแค่แก๊กๆให้มันโยกได้อะ นี่แก๊กๆ มันก็ลื่นเลยนะ สวนลมด้วยอ่ะ อันนี้หน่วงเบอร์สิบ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ยังไงเนี่ย ลดหน่วงเหรอ ว้าว อืมขนลุกเลย หนาว ลองตีที่ตื้นๆเนี่ยอ่ะ เฮ้ย เกือบฟู่อ่ะ ไม่ใช่เกือบละ มันฟู่แล้วเนี่ย อืม ลม ลมดีจังว่าวันนี้ เบอร์นี้แล้วกัน เบอร์นี้กำลังดี ตกปลาทีไรเป็นงี้ตลอดเลย พกทิชชู่ไว้ไม่ผิดหวัง เดินเข้าป่าสิครับ ตกปลาอย่าให้ขี้มากวนใจ เช็ดชู่ก็มี โอเค อันนี้มาเทสคันนะเนี่ย ถึงกับขี้ในป่าเลยวะ ชุบ ลมก็ยังแรง เหมือนปลากระสูบเนาะ เฮ้ย มีว่ายตามว่ะ แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไร ปลานิล ปลาปีกแดง ลมก็แรง เฮ้ย ปลานิลว่ะ เอาสิ ไม่สน กูเอ้ย ยืนงงโง่เลยปลาดึงมือไม่กด free spool วะเฮ้ย ตะกัวไปแล้วหนึ่งขอเบ็ดกูก็ไปอีกหนึ่ง เยี่ยม มา มันกลืนเบ็ดไปมันไม่รอดหรอก มันกินเถอะ เดี๋ยวกูกด free spool ใหม่ก็ได้ เมื่อกี้แม่งไม่ทันคิด สมองกำลังประมวลผลอยู่ ขึ้นมากัดเลยอะร่องนี้เลยอะ ไซส์ก็น่าจะกำลังสนุกแหละมั้ง ก็ขอให้มันคาเหยื่อ มันขึ้นมาโฉบเลยเว้ย แล้วก็หายจ่อย ดีนะไม่ถ่ายคลิป ถ้าถ่ายคลิปไว้เมื่อกี้นะกูจะดูโง่มากเลย ดึงอย่างแรงไอ้ห่ามันก็ไม่กด free spool วัดปุ๊บขาดปั๊บ ใหม่อยู่ รอกมันเล็ก หาปุ่มกดไม่เจอ นั่นไง มีตัวน้อยก็ต้องมีตัวใหญ่ อื้อหือ ตัวเท่านิ้วก้อย ตากูฝาดแล้ววะ งัดไม่โดน